ขำขันสนั่นป่า เคล็ดลับความกล้าของคางคกตัวจ้อย นิทานเรื่องคางคกกับเสือ เสียงลมพัดหวีดหวิวในป่าลึก ใต้เงาต้นซุงมหึมา ท่ามกลางความเงียบสงัดของพงไพร มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า คางคกตัวหนึ่ง ผิวหนังขรุขระ ดวงตากลมโต นอนหมอบนิ่งราวกับเป็นส่วนหนึ่งของผืนดิน เสียงฝีเท้าหนักๆย่ำเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นเงาดำทะมึนก็ทาบทับร่างเล็กๆนั้น เสือ เจ้าแห่งพงไพร สง่างามและน่าเกรงขาม เดินเยื้องย่างด้วยท่าทีของผู้ครองอำนาจ ดวงตาคมกริบจับจ้องไปยังสิ่งแปลกหน้าที่อยู่ใต้ต้นซุง เสือ เสียงทุ้มต่ำก้องกังวานบ่นพึมพำ วันนี้กะจะไปหักวางอ้วนๆกินสักหน่อย ดันเจออะไรมานอนขวางทางแต่เช้า มองเห็นคางคก เสือ แกล้งกระแอมหนึ่งทีพยายามทำเสียงให้ดูน่าเกรงขามที่สุด เฮ้ เจ้าคางคกนอนขวางทางข้าอยู่ได้ เหตุใดจึงมาหมอบประจบสบตาอยู่ตรงนี้กัน เสียงคางคกร้อง อ้อบอ้อบเบาๆอย่างไม่สะทกสะท้าน เจ้าคางคกตัวอ้วนกลมลืมตาปรือๆ มองพญาเสือตัวใหญ่เบื้องหน้า มันไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อย เสือ เสียงเข้มขึ้นนิดหน่อย นี่ ถามว่าทำอะไรอยู่เจ้าคางคก ไม่ได้ยินหรือไง คางคก เสียงแหบๆช้าๆแต่แฝงความกวนนิดๆ อ๋อ นึกว่าใครที่แท้ก็ท่านพญาเสือนี่เอง ข้ากำลังออกกำลังกายอยู่นะขอรับ เสือเลิกคิ้วสูงด้วยความงงงวย ออกกำลังกายด้วยการนอนหมอบ กลางทางอย่างนี้หรือ เจ้าคางคก หรือว่าวันนี้สมองเจ้าโดนแดดเลียไปแล้ว คางคกทำเป็นถอนหายใจ โทษท่านพญาเสือก็การออกกำลังกายมันมีหลายแบบขอรับ อย่างข้าเนี่ยกำลังฝึกความแข็งแกร่งแบกซุงเล่นอยู่หน้า เสือหัวเราะหึ่ๆอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าแบกซุง เจ้าตัวกระจิ๋วหลิวอย่างเจ้าเนี่ยนะจะแบกซุง ถ้าท่านแน่จริง กล้ากระโดดข้ามแม่น้ำแข่งกับข้าไหมล่ะ คางคกพูดพลางผายมือไปยังแม่น้ำกว้างใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล คางคกกระแอมหนึ่งทีพลางทำท่าฮึดฮัด ถ้าเจ้าคางคกต้องการข้าพญาเสืออยากเล่นสนุกด้วย ก็ได้เลย ข้ารับคำท้า พญาเสือยิ้มมุมปากอย่างเยาะเย้ย ไม่คิดว่าเจ้าคางคกจะกระโดดได้ไกลกว่าตนเอง เมื่อส่งสัญญาณออกตัวเสือก็ไม่รอช้า มันกระยะแล้วกระโจนออกไปสุดแรงเกิด ตั้งใจจะพุ่งข้ามแม่น้ำไปถึงอีกฝั่งในพริบตา ทันทีที่เสือกระโดดพ้นพื้นเจ้าคางคกตัวแสบก็ไม่รอช้า มันงับเข้าที่ปลายหางของเสืออย่างรวดเร็ว เสือไม่รู้ตัวเลยว่ามีอะไรติดอยู่ที่หาง มันออกแรงเหวี่ยงตัวอย่างเต็มที่ เพื่อไปให้ถึงฝั่ง และด้วยแรงเหวี่ยงอันมหาศาลนั้นเอง เจ้าคางคกก็ถูกเหวี่ยงปลิวละลิ้วข้ามแม่น้ำไปตกอีกฝั่งหนึ่ง และหัวของมันไปกระทบกับหินอย่างเต็มที่ พร้อมกับเลือดไหลออกจากปาก เสือว่ายน้ำโครมครามตามมาอย่างสบายๆ เมื่อมันตะกายขึ้นฝั่งได้สำเร็จ สายตาของมันก็กวาดหาเจ้าคางคกตัวเล็กอย่างผู้ชนะ แต่แล้วมันก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เจ้าคางคกมาถึงก่อนแล้วจริงๆ แต่มันไม่ได้ยืนยิ้มแป้นอย่างที่เสือคิด มันนอนแผ่อยู่บนโขดหินใหญ่ตรงหน้าใบหน้ามีเลือดเต็มปาก เสือตะลึงงัน เฮ้ย เจ้าคางคก นี่เจ้ามาถึงก่อนข้าได้ยังไง แล้วเลือดอะไรนั่นน่ะ คางคก เสียงอู้อี้ตัวกระตุกเล็กน้อยพยายามทำหน้าเหมือนผู้ชนะท่าทางสบายๆ แฮกแฮกออบออบแล้วกระอักเลือดออกมาเล็กน้อย ก็ข้ามารอท่านตั้งนาน เลยจับแพะกินเล่นๆไปตั้ง2 ตัวแล้ว ท่านเพิ่งมาถึงหรือท่านเสือทำไมมาถึงช้าจัง เสือยืนอ้าปากค้างนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ พยายามทำความเข้าใจกับคำพูดของเจ้าคางคก คำพูดนั้นทำให้พญาเสือถึงกับแข็งทื่อไปชั่วขณะ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจปนอึ้ง ปกติมีแต่สัตว์อื่นกลัวมัน แต่นี่เจ้าคางคกตัวจ้อยกลับกล้าพูดจาโอ้อวดเช่นนี้ มันไม่รู้ว่าคางคกพูดจริงหรือพูดเล่น แต่ด้วยความประหลาดใจและความไม่แน่ใจผสมความกลัวเล็กๆที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เสือเสียงสั่นเครือเล็กน้อย เฮ้ย เจ้า โห เจ้าพูดจริงหรือนี่ เอ๊ะแกเป็นคางคกจะมากินแพะได้ยังไง เสือบอก คางคกยิ้มมุมปากอย่างมีชัย อ๊อบอ๊อบก็ลองดูสิขอรับ ตอนนี้ข้ายังไม่หายหิวอยู่พอดี คางคกบอกต่อไปว่า อย่าว่าแต่แพะเลย เดี๋ยวจะกินเสือให้ดู ทันใดนั้นเองพญาเสือผู้ยิ่งใหญ่ก็กรีดร้องเสียงหลง วิ่งเผ่นแนบเข้าป่าไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งให้เจ้าคางคกตัวน้อยหัวเราะฮิฮิอยู่ในลำคออย่างผู้ชนะ คางคก หัวเราะฮือฮือปนเสียงอ้อบแอบ เสือวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปไม่หยุด จนกระทั่งไปเจอเข้ากับเจ้าลิงจ๋อตัวหนึ่งกำลังห้อยโหนอยู่บนต้นไม้ เสือหอบแฮกๆเสียงแห้งผาก ฮือฮือเจ้าลิง ข้าเจอสัตว์ประหลาดมา ลิงชะโงกหน้าลงมามองอย่างสงสัย อะไรกันท่านพญาเสือวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว ปกติเห็นแต่ท่านไล่งับสัตว์อื่น นี่ใครทำท่านกลัวได้ขนาดนี้ เสืออธิบายเสียงสั่น เจ้าคางคก มันขู่จะกินข้า ลิงมองเสือหัวจรดเท้าแล้วหัวเราะคิกคัก ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยท่านพญาเสือท่านโดนเจ้าคางคกตัวนั้นหลอกแล้ว เจ้าคางคกน่าหรือจะกินท่านได้ท่านนี่มันซื่อบื้อจริงๆเสืออับอายเล็กน้อยแต่ก็ยังกลัว จริงหรือแต่ข้ากลัวนี่นา ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทำไมมันถึงกล้าพูดแบบนั้นล่ะ ลิงยิ้มเจ้าเล่ห์ เอาเถอะน่าเดี๋ยวข้าจะไปด้วยกันกับท่านนี่แหละ ไปดูซิว่าเจ้าคางคกตัวนั้นมันจะแน่แค่ไหน เสือรีบปฏิเสธ ไม่ได้นะอย่ามาหลอกฉันไปนะฉันกลัวมันจริงๆลิงคิดแผนออก งั้นเอาอย่างนี้ เพื่อให้ท่านสบายใจเราเอาหางมาติดกันไว้เลยดีไหมล่ะ ท่านจะได้รู้ว่าข้าไม่ทิ้งท่านไปไหน เสือครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ด้วยความกลัวคางคกและอยากจะแก้แค้นเล็กๆน้อยๆมันก็ตกลงในที่สุด ทั้งคู่เอาหางมัดติดกันอย่างแน่นหนา จากนั้นเจ้าลิงก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังเสืออย่างสบายอารมณ์ เสือจึงเดินย้อนกลับไปทางเดิมอย่างระมัดระวัง เมื่อกลับมาถึงจุดเดิมก็พบว่าเจ้าคางคกยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงที่เก่า ที่จริงแล้วมันขยับไปไหนไม่ได้มากนักเพราะมันยังจุก ที่ตัวมันเองถูกเหวี่ยงไปกระทบกับโขดหินไปเมื่อสักครู่ พอเห็นเสือกับลิงเดินจับคู่มาด้วยกันเจ้าคางคกก็รู้ทันทีว่า เจ้าลิงจะต้องบอกความจริงให้กับเสืออย่างแน่นอน เจ้าคางคกไม่รอช้ามันตัดสินใจชิงทักก่อน คางคกตะโกนเสียงแหบๆแต่แฝงความร้ายกาจ อ้อบอ้อบเฮ้ยไอ้ลิง พ่อแกติดพนันฉันไว้ แพ้ตั้ง10 ตัวนะ แกหลอกไอ้เสือตัวนี้มาให้ฉันกินแค่ตัวเดียวเหรอ นี่มันไม่คุ้มกับที่ตกลงกันไว้เลยนี่หว่า ทันทีที่พญาเสือได้ยินดังนั้นมันก็กรีดร้องสุดเสียงด้วยความตกใจ ด้วยความเชื่อเต็มร้อยว่าลิงกำลังหลอกตนเองมาให้คางคกกิน มันจึงรีบวิ่งเผ่นแนบหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่ทันได้สนใจเลยว่าเจ้าลิงที่ผูกหางติดอยู่ด้วยนั้นจะวิ่งตามทันหรือไม่ ด้วยความเร็วสุดฝีเท้าจากการตกใจสุดขีด เสือไม่ได้สนใจเลยว่าหางของมันยังมัดติดกับลิงอยู่ เจ้าลิงจึงหล่นจากหลังเสือ แต่ก็ยังคงถูกลากกระแทกไปกับพื้นอย่างรุนแรง หัวของเจ้าลิงฟาดเข้ากับต้นไม้โครมครามฟาดไปฟาดมา ตามแรงกระชากของเสือที่วิ่งไม่คิดชีวิต จนกระทั่งฟาดจนหัวลิงหลุด พญาเสือวิ่งไปไกลพอสมควรจนกระทั่งเริ่มรู้สึกเหนื่อยหอบ และคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว จึงหันกลับมามองด้านหลังเพื่อดูว่าเจ้าคางคกตามมาหรือไม่ แต่สิ่งที่มันเห็นคือร่างไร้หัวของเจ้าลิง เสือตาเหลือกด้วยความตกใจสุดขีด น้ำเสียงสั่นเทาอุทานลั่นป่า เฮ้ย นี่เราวิ่งไวขนาดนี้ มันยังตามมาเอาหัวลิงไปกินได้ เจ้าคางคกนี่มันร้ายกาจเกินไปแล้ว และนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้าคางคกจอมโอ ที่ใช้ไหวพริบเอาตัวรอดและหลอกสัตว์ใหญ่ได้ถึงสองตัวในคราวเดียว ชนิดที่ว่าพญาเสือคงจำไปจนวันตาย